นี้นะคะเราก็มาบูรณาการนะคะรายวิชาของการขยายพันธุ์พืชนะคะ ระดับชั้นปวชสามนะคะสาขาพืชศาสตร์เนาะ ให้เด็กเรียนรู้เรื่องของการปลูกฟ้าทลายโจรนะคะ วิธีการปลูกปลูกยังไงนะคะ แล้วก็ ปลูกเพื่ออะไรนะคะ ตอนนี้ฟ้าทลายโจรก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะช่วยในการรักษาโควิดนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งขยายพันธุ์พืชเก็บไว้เพื่อแจกชาวบ้านเนาะ ให้พวกเราได้รู้นะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนอ่ะเก็บนำไปปลูกไว้ที่บ้านด้วยเนาะ
ฉันครูทิพรัตน์สำลีเติมสิรินะคะ ครูประจำแผนกวิชาพืชศาสตร์นะคะ สอนวิชาสถิติและการวางแผนการทดลองนะคะ นักเรียนระดับชั้น ปวชสาม พืชศาสตร์นะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยค่ะ เริ่มทำการทดลองเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะคะ เพื่อให้นักเรียนทดสอบนะคะ อัตราการศึกษาเรื่องการงอก การให้น้ำ ฝักข้าวโพดนะคะ ขนาดของฝักข้าวโพดนะคะ ความสูง ความยาวของต้นนะคะ ในการปลูกข้าวโพดนะคะ รวมถึงบำรุงรักษานะคะ การปลูกข้าวโพดนะคะ ตั้งขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ของการปลูกข้าวโพด และให้นักเรียนทำการบันทึกข้อมูลความสูง ความยาว ความกว้างของใบ น้ำหนักของฝักนะคะ จนไปถึงการตัดยอดค่ะ นี่คือวิชาสถิติและการวางแผนการทดลองค่ะ
ก็มีนะครับเมลอนที่เราได้ปลูกเอาไว้นะครับ มีระบบน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างที่ทำการควบคุมผ่าน ตู้ควบคุมเมื่อสักครู่นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันที่ ได้ติดตั้งไว้ในมือถือของเรา นะครับแอปพลิเคชันก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถควบคุมเรื่องของ ความชื้นในอากาศ อุณหภูมิในโรงเรือน ความชื้นในดิน นะครับ สามารถตั้งเป็นอัตโนมัติได้ สามารถทำงานอัตโนมัติ จะให้ทำงาน ช่วงเวลาใด ทำงานซ้ำทุกวันไหม หรือทำงานวันไหนบ้าง แล้วก็ทำงาน มีสามารถข้อดีก็คือเรื่องของการควบคุมว่า ไม่ทำงานเกิน อย่างนี้ห้านาทีนะครับ ก็คือว่าถ้าเกินห้านาทีไม่ได้มันน้ำให้มากเกินไป แล้วก็ในช่วงเวลาถัดไปก็คือไม่เกิน สามสิบนาที อันนี้ก็จะเป็น เป็นเงื่อนไขที่สามารถ ที่จะกำหนดได้ของ
นี่เป็นการพ่นจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ เพื่อ สลายตอซังสลายฟางข้าวนะครับ เราโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ใช้โดรนนะครับ ใช้โดรนตัวพ่นนะครับ